สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เราจะมาส่องอัปเดตแล้วก็สุ่มหาคุกกี้ตัวใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูจากประกาศในเกมก่อนเลยละกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็มีสุ่ม skin เยลลี่นะครับผมน่าจะเป็นเซตใหม่ป่ะเออนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็มีการเอา map Champions League ออกนะครับ อย่างที่เราคาดเดาไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเอา map หนึ่งเจ้าตัวคอนเสิร์ต World Tour ออกไปนะครับ แล้วก็มีการไดอารี่อัปเดตโฉมใหม่นะครับ เออ แล้วก็มีอีเวนต์ หีบคุกกี้สมบัติ หีบ หีบคุกกี้พิเศษ แล้วก็ไข่เพชรพิเศษนะครับ มีการเปลี่ยนชื่ออะไรเล็กน้อย แล้วก็มีการ buff นี่น่าสนใจ คุกกี้นักปรุงยาเพิ่มคะแนนสมุนไพร เพิ่มคะแนนสมุนไพรหายาก อ่า แล้วก็ เฮ้ย คุกกี้รสโสม เพิ่มขอบเขตของพลังแม่เหล็กเมื่อพุ่งลงพื้น เพิ่มคะแนนเยลลี่โสม ว้าวก็คือจังหวะในการเล่นเหมือนเดิมเลยเพิ่มคะแนนเฉยๆ เอ้ย น่าสนใจนะครับ แล้วก็คุกกี้จิ้งจอกเก้าหาง เปลี่ยนอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห buff อย่างเยอะนะครับ เก้าหางมันยาวจังไง แล้วก็ดราก้อนลำไยเปลี่ยนแปลงให้ลอยตัวต่ำลงกว่าเดิมเมื่อใช้ความสามารถ อันนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับผม สมบัติเนี่ย เอ่อ โก่งบทยาลดเวลา cool time เยลลี่สมุนไพรลดคะแนนโบนัสคู่ผสม โอเค แล้วก็โบนัสคู่ผสมอันนี้ทั่วๆไปนะครับ challenge คุกกี้ก็เพราะว่ามีการ buff สามตัวก็คือปรุงยาโสมแล้วก็จิ้งจอกเก้าหาง เขาก็เลยปรับเจ้าตัวแต้มในส่วนนั้นไปนะครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน Breakout สุ่ม เปลี่ยนแปลงจากใส่ skin แบบสุ่มเป็นใช้ skin ที่ใส่อยู่ตามจริงเมื่อเลือกคุกกี้ผัดต่างๆ ก็คือผมไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลองสุ่ม คือถ้าเราเลือกแล้วมันจะได้แบบตาม skin ที่เรามีเลยเหรอ ลองไหมลองไหมนะครับ เอ่อ week นี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ อ่ะ ลองจิ้มเลยแล้วกันนะครับผม ไหนผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นตาม skin ที่เราใส่เลยเหรอ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปอัดต่อในคลิป Breakout สุ่มนะ <laughs> จิ้มมาก่อนละกัน ฟึบ มะนาวมิ้น เอ้ย นี่มันติดมาแบบมี skin หมดเลย เออ ผม สมมุติถ้าผมลองเปลี่ยน skin มะนาวใน ไอ ดี ผมอะ เอ่อ มะนาว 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 อ่ะ สมมติผมใส่เป็นเจ้าตัวนางเงือกปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นนางเงือกตามไหม นางเงือกไหมลูก เออ นางเงือกตามเว้ย เอ้ย อ่ะ ถอด skin ดู ถ้าเราถอด skin อ่ะ แล้วก็มันมี อ่ะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปก่อนนะครับ เราก็จะมีมิ้นท์ด้วยใช่ไหมอ่ะ เราเปลี่ยนคู่กันเลย อ่ะ เราถอดมิ้นท์ด้วย เพราะว่ามิ้นท์เมื่อกี้เราได้แบบมี skin มานะครับ ไฮเดรนเยียมันไม่มี skin อยู่แล้วนะครับ อ่ะ มิ้นท์เราใส่ลองใส่เป็น อ่ะ เปลี่ยนเป็น skin ชุดหน้ากากปริศนาแล้วกัน อ๋อ โอเค ก็สรุปเป็นเปลี่ยนตามที่เรามีใน ไอ ดี เลยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเบรกเอาผมค่อยไปจัดการหลังไมค์ มา เดี๋ยวเราดูใน ในกาชาก่อนละกัน อ่า เป็นนี่นะครับ หีบนี้ก็เป็นหีบการันตีนะครับผม เออ เหมือนเดิมนะ หีบก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สุ่ม มีสมบัติใหม่นะครับ แล้วตัวนี้ แล้วก็มี skin ใหม่นะครับผม ว้าว เดี๋ยวผมมีคลิปสุ่ม skin แน่นอนนะครับ เอาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุ่ม skin นี่ skin เยลลี่เซตใหม่นะครับ ชื่อเซตอะไรเนี่ย เอ่อ เยลลี่ยักษ์กว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ นี่ มีอะไรอีกไหม อ่า ร้านค้าดูสิ อ๋อ โอ้ อันนี้แพ็ค แพ็คอะไรเนี่ย อ๋อ รวมมิตรของอะไรเงี้ยเหรอ โอ้ อันนี้ได้เพชรทั้งสามหมื่นเลยเหรอ โอเคนะครับ แล้วก็อ่ะ มาดูในแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยแล้วกันนะ นี่ นี่ Mission Diary อ๋อ แบบนี้เหรอโอ้ย มันบังคับให้ผมเล่นนะเนี่ยนะครับผม <laughs> รวบรวมปฏิทิน refresh ได้เหรอ อ๋อ อ๋อ ชึบ โอเค ไหนดูในโหมดสนามแข่งว่าเขาเอาดาบอะไรมาแทนอ่ะ เป็นอะไรวะ วันแสนยาวขององค์กรพิทักษ์เวลา วู้ ชื่อด่านอย่างเท่เลยนะเนี่ย ไหนจิ้มขำๆดูหน่อย โอ้นี่ผมหยิบแอมมอนมาที่เข้ากระดาษมากเลยนะ อ๋อ โอเค ตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพอด่านใหม่มาเนี่ยจะมีเซตไหนที่เอ้ยเป็น meta กว่าเดิมหรือจะ drop ลงหน่อยไหม เดี๋ยวเรารอติดตามกันแล้วกันนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้งทั่วๆไป เดี๋ยวเราจะได้เริ่มหาคุกกี้ใหม่กันนะครับผม อ่า อันนี้ขึ้นมา โอ้โห แต่โสมมันแจกเป็นตัวที่แจกฟรีด้วยนะ buff มาเดี๋ยวดูกันนะครับ มา มาหาคุกกี้ใหม่กันเลยดีกว่า ผมจะใช้เพชรหรือใช้ของดองดีวะ ผมมีของดองอยู่อย่างละยี่สิบ แต่พอยผมมีแปดหมื่นสองพันผมใช้เพชรละกันนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ ชื่อแมจักกวานะครับ ผมเห็นแล้วในคลิปที่แล้วอ่ะ ผมมีแบบผมแบบ เฮ้ย เพื่อนๆลองแบบตั้งชื่อเจ้าตัวนี้หน่อย ยัง ผมยังรู้สึกยัง ยังไม่เจอชื่อที่ถูกใจว่ะ ช่วยกันคิดชื่อเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เรียก เรียกมีคนมีชื่อหนึ่งเกือบได้แล้ว น้องกวา น้องกวานะครับผม เออ แต่มันจะงงไปหน่อยไหมเนี่ย อ่า ตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่อนะครับ ฟึบ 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 แล้วก็อีกสองขีดปะ หรือขีดเดียววะ เอ่อ จริงๆอันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วมั้งนะครับ อ๋อ ยัง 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 โอเค จำผิด อ๋อ มันสามร้อย นึกว่าสองร้อยกว่า อ่า ตัดเรียบร้อยนะครับ ทำคุกกี้ทำคุกกี้กันก่อนนะครับ ใช้ความสามารถทุกสามสิบเก้าวิสามสิบเก้าอ๋อโอเคโอ้ ไอเท็กซ์มันสั้นดีเนาะ <laughs> อัพแล้วเพิ่มเยลลี่เจ้าตัวฮันกวาเองนะครับผมโอ้โหกวาอีกแล้วฮันกวานี่ผมเรียกว่าน้องกวาน่าจะง่ายดีนะชื่อมันครบเลยนะน้องกวานี่คือแม่จากกวาฮันกวาเออมันมาจากคำรวมๆกันนะครับ ฟึบอ่าคุกกี้เลเวลตันเรียบร้อยมงเท่งมงมงเท่งมง <laughs> เพลงสำเนียงลอยไปเลยนะฮะโอ้โหไอตัวซ้ายผมต้องซื้อเยอะเลยนะเนี่ย อ่ะไอตัวซ้ายผมซื้อไว้เยอะหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นเกรด C มันได้ใช้กับตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ ซื้อไว้สัก ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับมาตีกัน บวกหนึ่งเรียบร้อยอะไรว่าคะแนนแตะตรงจังหวะนะครับเพิ่มจากหกแสนสี่เป็นแปดแสนแปดโอเค ปั๊บ ฟึบ บวกห้าล้านหกนะครับ ไหนมีพรอะไรบ้างมีมีเหลือมีทุกทุกโอเคผมน่าจะตีเอาสีลุ้งอะไรก็ได้ติดไว้ใน ไอ ดี ใช้เล่นๆก่อนนะครับ มีเหลืองเหรออ่ะอ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ป้าต่อไปอัพสัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้ combo กับสมบัติโก่งยานะครับ แล้วสมบัติอะไรที่ buff แผ่นนี้นะครับ อุ้ยเป็นสมบัติโก่งยาว่ะอุ้ยเกมมาแบบว่ามาผิดคาดนะ ตอนแรกผมเห็นในคลิปนึกว่าจะ buff สมบัติดาบเว้ยเป็น buff สมบัติโก่งยาเฉย แล้วก็ mission เชิญเพื่อนนะครับกิจกรรมเชิญเพื่อนอันใหม่นะครับมัน reset มาแล้ว โอเค อ่าต่อไปสัตว์เลี้ยงนะครับ เจ้าตูบยักษ์กวานะครับผม ใช้ความสามารถทุกสิบเก้าโอเคตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับพอดีในคลิปทีมงานผมไม่ได้ดู skill เจ้าตัวนี้นะครับผม skip เอา <laughs> ขี้เกียจดูเออ ฉะนั้นถ้าเจ้าตัวนี้ meta เนี่ยก็จะมีข้อดีเหมือนกับตัวทำแต้มทั่วไปก็คือสัตว์เลี้ยงไม่ได้เกี่ยวกับพลังชีวิตนะครับผม อ่า level max เรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนโอเคประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดแล้วทั้งสองอัปเดตแล้วก็ตามล่าเจ้าตัวคุกกี้ตัวใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับโอ้มี Max Level Pass สมบัติใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ